อี พี แรกของรายการนี้เราจะเปิดด้วยการวัดความรู้วิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วง ชื่อว่าอะไร
ไม่ใช่กาลิเลโอเหรอ
โอ้โหหนักเลย
กาลิเลโอกาลิเลอี
โหรู้ชื่อเต็มด้วย
ไอ้คิดถึงเธอก็เป็นวิทยาศาสตร์ได้
เป็นวิธี
เขา ignore หนูอะ
ฟิสิกส์ก็ นับเป็นฟิสิกส์ได้
สวัสดีค่ะ
ครับเจอกันกับอะไรก็รู้
มันอ
นี่รายการใหีม่
ต้องบอกว่าเป็นชื่อรายการที่เพิ่งคิดเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยคือรายการที่เป็นคู่แฝดกับอะไรก็ไม่รู้ที่ทุกคนรู้จักเออ
เป็นรายการแฝดเหรอ
เป็นรายการแฝด
แล้วทำไมไม่มาพร้อมกันนะ
ฮะแฝดเวลาแม่คลอดอะแม่คลอดพร้อมกันปะ
ใช่ดิแฝดอะ
พร้อมกันอะพร้อมกัน
มันออกมาทั้งสองหัวเลยเหรอ
ก็คือแบบเราสนุกกันเยอะเราก็รู้สึกอยากมีส่วนร่วมในการนำความสนุกมาในรูปแบบมีสาระหรือไม่ได้น่าตื่นเต้นกันบ้างก็เลยเป็นอะไรก็รู้
ใช่
มั้ง
เหมาะกับคนฉลาดแบบพวกเราไง
โอ้โหเป็นพหูพจน์ด้วยลากพวกเราไปด้วย
ก็ต้องฉลาดอยู่แล้วคุณดูสารคดีมาเยอะ
เอาจริงๆอย่างนี้ คนนี้น่าจะดูฉลาดสุดนะ
ใช่
ใช่
เขาเรียนวิทย์ด้วยนะ
ใช่เขาเรียนคณิตด้วย
เออวิทย์คณิตอะสายวิทย์คณิตนะ
ถอดสมองทิ้งไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
และคลิปนี้นะคะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะสนับสนุนรายการนะคะขอขอบคุณ ScIAMMetaMuseum นี่
มีลูกค้ามีลูกค้า
พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ในระบบเมตาเวิร์สในรูปแบบโลกเสมือนจริง
โดยอพวชนะครับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ
ในที่สุดเราดีใจมากเลยเพราะว่าพวกเราเอาจริงๆอ่ะในทีมซอฟปอมอ่ะเราก็แบบมีความตั้งใจเนอะอยากลองทำรายการที่มันทั้งสนุกมีสาระแล้วเราก็ได้เริ่มกันจริงๆสักทีใน อี พี นี้นะคะนั่นคือสิ่งที่เรารู้ค่ะว่าทีมงานเนี่ยเตรียมกติกาเกมมาแบบยังไม่ spoil เราเลยยังไม่บอกเราเลยจริงๆเราต้องขอส่งไมค์นะคะให้กับคุณมือปริศนา
ใช่
เนี่ยเป็น อี พี อี พี แรกของรายการนี้เราจะเปิดด้วยการวัดความรู้วิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะเล่นเกมกันทั้งหมด สอง รอบ โจทย์ทั้งหมดในวันนี้เป็นข้อมูลจากอพวช และ ScIAMMetaMuseum เกมรอบแรกจะเป็นเกม สาม วินาที
อ๋อก็คือไม่ต้องใช้อันนี้เหรอ
ใช่ ไม่ต้องใช้
ตบอันเนี้ย
ไม่ต้องตบด้วยเกมเนี้ยเกมนี้
เอ้าแล้วทุกอย่างที่มีไว้คือมีไว้ทำไมนะ
เราจะถามคำถามแบบเรียงคนเลย แล้วก็ตอบแล้วก็จะมีสิทธิ์ตอบคือเป็นทีมซอฟชาร์ปทีมซอฟชาร์ปสลับกันไปเรื่อยๆ ใครตอบถูกก็ได้ข้อละหนึ่งคะแนน อ่ะ เดี๋ยวจะเริ่มจากทีมก่อน เวลาสามวินาที ถามปุ๊บตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บ
ถามปั๊บตอบปุ๊บ
โอ้ยไปเถอะ
แต่ไม่มีติดลบเนาะ
ไม่มีติดลบ
โอเคไปพร้อมค่ะพร้อม
พร้อมนะ คำถามคือผู้รอบรู้ชาวอิตาลีแห่งยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาชั้นสูง ที่มีบทบาทเป็นทั้งจิตรกร นักวาด วิศวกร นักวิทยาศาสตร์ นักทฤษฎี ประติมากร และสถาปนิก ชื่อว่า ลีโอนาร์โด นามสกุลว่า
ดาวินชี
ถูกต้อง
เอ้าอ่านโจทย์เลย เดี๋ยวชอบขำอะไร
ไม่ไม่แบบเราเราแค่สมองไหลไปแล้วว่าแบบอยู่ดีๆก็อยากตอบว่านิโคลัสเคจ
ขำอะไร เนี่ยนักแข่งตบเราตบไปแล้วเนี่ย
เออ
ซอฟ เดี๋ยวข้อต่อมาของซอฟไปแหละ
ใครๆก็รู้ข้อเนี้ย
อ้าวก็ข้อแรกไง
ไม่ทีมไม่รู้ทีมหน้าซิดเลยเมื่อกี้นี้
จริงเหรอ
มันนึกไม่ออกแต่แบบ
ทีมหนึ่งคะแนน มาต่อมาซอฟต่อเนื่องนะ เราไม่หยุดนะ ทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีชื่อว่าอะไร
อุ้ยฟ้าร้องฟ้าร้อง
เฮ้ยหมดเวลาแล้วซอฟ
ไม่รู้
แบ็คเอแบ็คเอแบ็ค
เอ๊ะแบบ
เอแบ็คที่จอดรถเอแบ็ค
ไม่รู้พี่จอนก็
ไม่รู้ได้ไงที่จอดรถได้แพงอ่ะ
ไม่ใช่ อ๋อ
ขอคำตอบ
ซาฮารา
ถูกต้อง อ่าถือว่าข้อนี้ซอฟไม่ได้คะแนนถือว่าหมดเวลาอ่ะแต่เราจะไม่มีการใบ้กันนะไม่มีการใบ้กันเอต่อมาของชาร์ปโลกมีดาวบริวารทั้งหมดกี่ดวง
เจ็ด
ผิด
โลกหนึ่ง
หนึ่งถูกต้อง
ดาวดวงจันทร์ยังไงล่ะใช
ถูกต้องโลกมีบ่ริวารหนึ่งดวงก็คือดวงจันทร์โอเค
เฮ้ยมันก็ง่ายนี่หว่า
รอบที่หนึ่งทีมกับชาร์ปได้ไปคนละหนึ่งคะแนน
ทำไมเราศูนย์อะ
ต่อมากลับมาที่ทีมนะ
อุ้ย
เห็นไหมโกรธแล้วเนี่ยมันเราว่ามันไม่แฟร์เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือของทีมเนี่ยนะไม่บอกด้วยนะเขามีชื่อว่าลีโอนาร์โดดาวินชีเอ้าได้เฉยเลยแล้วทำไมของเราปล่อยเคว้งอะ
เผื่อคนไม่รู้ไงเขาก็จะตอบว่าดิคาปิโอไงลีโอนาร์โดเมสซี่ไง
มันปูมาขนาดนี้มันก็รู้ของเราทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดคือเอ้าสั้นเชียว
จะให้เขาพูดเหรอว่าซาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อ่ะวนกลับมาที่ทีมนะโจทย์มานักวิทยาศาสตร์ผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงชื่อว่าอะไร
เซอร์ไอแซก นิวตัน
ถูกต้อง
ไม่ใช่กาลิเลโอเหรอ
โอ้โหหนักเลย
กาลิเลโอกาลิเลอี
โหรู้ชื่อเต็มด้วย แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอย่างนั้นเหรอซอฟเขาเป็นใครอ่ะ
นาแคนมันนะไม่เฮ้ยแต่ว่าใครอ่ะที่แบบเอาของสองชิ้นไปวางปล่อยพร้อมกัน
อันอันนั้นน่ะคือกาลิเลโอเพราะว่า
อ่ะนี่ไงกาลิเลโอ
แต่ว่าอันนั้นมันไม่ใช่แรงโน้มถ่วง ซอฟจำมาจากในหนังใช่ไหมนะฮะซอฟ อ่ะต่อมาของซอฟทฤษฎีกำเนิดโลกและจักรวาลเรียกว่าทฤษฎีอะไร
อ๋อ บิ๊กแบ
ถูกต้อง
ง เฮ้ยขอบคุณนะขอบคุณนะเรารู้เลยว่าถ้าเป็นสายเกาหลีใบเราจะไม่ใบ
อ๋อเขาจะมีจีดากอนแทยังไง
อ่ะมาที่ชาร์ป
รู้จักบิ๊กแบงด้วย
ยกตัวอย่างสาเหตุที่ทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า มาหนึ่งสาเหตุ
ก็ฝุ่นควันจากการเผาไหม้เผาป่า
ถูกต้อง
เก่งจัง
มีการเผาไหม้ควันรถยนต์โรงงานอุตสาหกรรมได้หมดเลยทุกคนได้คนละหนึ่งคะแนนเลย
รู้สึกมีความรู้มากขึ้น
ยอด อ่ะรอบต่อมาทะเลทรายตอนกลางคืนสภาพอากาศเป็นอย่างไร
มาต่อต่อ
หนาวเย็นติดลบครับ
ถูกต้อง
เฮ้ยไม่คิดว่าเขาแบบ หนาวเย็นเฉยๆก็ไม่ได้ด้วยนะติดลบด้วย
อ่ะต่อมาที่ซอฟนะเมื่อนำแม่สี อาร์ จี บี มาผสมกันจะได้ออกมาเป็นสีอะไร
สีขาว
ถูกต้อง
เย้
โอ้ยมันง่ายมากเลยอ่ะ
ได้นี่มันเป็นหลักการหักเหของแสงของสีรวมกัน
รู้ได้ไงซอฟสามสีรวมกันไม่ได้เป็นแบบดำๆแย่ๆหรอ
เออคือถ้าไม่รู้ก็โดนยึดใบปริญญา
ของชาร์ปนะตาชาร์ปนะฝุ่นละอองสามารถส่งผลกระทบต่อระบบใดของร่างกายมากที่สุด
ปอด
ระบบระบบระบบ
ระบบทางเดินหายใจ
เออระบบปอด
ระบบปอดอะไรวะ ทำไมเราโดนแต่ข้อแบบ
ฝุ่นฝุ่น
มันมันหลอกหลอกอ่ะมันหลอกถามอ่ะมันไม่ง่ายเหมือนแบบลีโอนาร์โด
เออของทีมเนี่ยคือคาใจสุดแล้ว
รอบต่อมาจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะทีมดาวแดงเป็นฉายาของดาวเคราะห์ใดในระบบสุริยะ
ดาวอังคาร
ถูกต้อง
เอ้ ย
เฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย
จริงๆอ่ะลังเลมากเลยดาวดาวแดงอังคารหรือศุกร์วะ
หรือพฤหัส หรือศุกร์อ๋อ
ไม่ใช่พฤหัสศุกร์
ต่อมาหนาซอฟดาวเนปจูนมีสีอะไร
เนปจูนสีอะไรเทาสว่าง
ผิด
เขียวเหรอ
ผิด
ฟ้า
ฟ้า
คำตอบคือสีน้ำเงินก็คือสีฟ้านั่นแหละแต่ว่าหมดเวลาแล้วซอฟ
น้ำน้ำเงิน
โอ้ยน้ำเสียงเขาแบบเสียดายอ่ะน้ำเสียง
น้ำเงินเหรอ
ใช่สีน้ำเงิน
เทามันก็น้ำเงินนะ
นี่ไงซอฟน้ำเงินนี่
เทา เทาเทาเวลามันไปอยู่โดนแดดมากๆ
ซอฟยอมเถอะ ข้อนี้ซอฟไม่ได้คะแนน
เฮ้ย เนปจูนสีน้ำเงินเหรอแต่เรานึกถึงเซเลอร์มูนอะเซเลอร์มูนเนปจูนเขียวเขียวเทาเทา
สีน้ำเงิน คิดถึงอยากจะเอาเทาอีก
อ่ะต่อมาชาร์ปคำถามคือดาวเคราะห์ในระบบสุริยะที่มีฉายาว่าฝาแฝดของโลกคือดาวอะไร
ฝาแฝด พุธไม่ใช่อังคาร
พระอาทิตย์
อังคาร
อังคารนะเด็
พระอาทิตย์พระอาทิตย์พระอาทิตย์
ผิดพุธก็ผิด
พฤหัส
ฝาแฝด
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
หมดเวลาแล้วจ้ะ
จันทร์
ฝาแฝด
ฝาแฝด เขาคลอดออกมาพร้อมกันอีกแล้ว
เออถ้าเอาทฤษฎีนี้คือพระจันทร์
คำตอบคือดาวศุกร์
ฮะ
ฝาแฝดของโลกดาวศุกร์
แล้วก็ทำไมมนุษย์เราถึงอยากไปดาวอังคารล่ะ
ใกล้ใกล้สุด
มันใกล้สุด
แต่ดาวศุกร์มันเป็นแฝดเลยนะคำว่าแฝดหมายถึงว่ามีออกซิเจนมีอะไรเติบโตได้เหมือนกันไหม
มันขนาดมั้ง
อ๋อจริงๆอาจจะมีพวกเราอะนั่งเล่นอย่างเงี้ยอยู่ที่ดาวศุกร์นะเป็น multiverse กัน
หรอ
เขาบอกว่าที่เป็นดาวฝาแฝดเพราะว่ามีลักษณะใกล้เคียงกับโลกนาซาเคยเข้าไปสำรวจแล้วเคยพบหลักฐานสิ่งมีชีวิตในชั้นท้องฟ้าด้วยแล้วก็เคยพบภูเขาไฟที่ยังไม่ดับด้วย
อืม
สันนิษฐานว่าดาวศุกร์อาจมีสภาพที่เอื้อต่อการอาศัยอยู่ได้
ว้า
ว้าวแต่เราเลือกไปอังคารเพราะว่าใกล้กว่า
ว อันนี้คือไงแบบวันหยุดอยากไปเที่ยวไหนดีแล้วก็เออไปสยามแล้วกันไปอะไรแล้วกันใกล้ๆเงี้ยหรออังคารก็สีแดง
ที่ตอนนี้กี่คะแนนแล้วเนี่ย
พี่ทีมมีสี่ซอฟมีสองแล้วชาร์ปมีสามคะแนนครับ
กลับมาที่ทีมนะคำถามมีอยู่ว่าตึกของพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อพวชเป็นตึกรูปทรงอะไร
ลูกเต๋า
ถูกต้อง
ลูกเต๋าลูกบาศก์อ๋อลูกบาศก์ก็ได้ใช่ป่ะเพราะเราก็จะบอกว่าลูกบาศก์
มันเป็นความทรงจำในวัยเด็กที่มันแวบขึ้นมาว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมอะ
อ่า
มันต้องเคยไปไง
ใช่มันต้องเคยไปอ่ะ
มันต้องเคยไปอะครั้งหนึ่ง
ใช่เขาพาไปทัศนศึกษาบ่อยๆ
แล้วเราว่าเป็นแบบตึก architecture ที่สวยงามมากนะหมายถึงว่ามันเป็นภาพจำแบบมันบ่งบอกสะท้อนตัวตนที่ดีมากว่าเนี่ยพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
ใช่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  ใช่
ใช่
อ่ะมาที่ซอฟซอฟเธออย่าเพิ่งวางใจข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่รสชาติพื้นฐานที่ลิ้นคนเราสามารถรับรสได้
เผ็ด
ถูกต้อง
เพราะเผ็ดเป็นความแสบร้อน
ทำไมซอฟไม่ตอบอูมามิอ่ะ
มันรับรสอูมามิได้เหรอ
ทำไมอ่ะ
ได้บัญญัติใหม่ล่าสุดอูมามิเป็นถือเป็นรสชาติใหม่แล้ว
ฮะจริงไหมเนี่ยอันนี้ตกใจกว่าจริงเหรอ
ใช่ ใช่
ว้าวกว่าเผ็ดอีก
เออ
เอาเป็นว่าซอฟได้ไปหนึ่งคะแนนอ่ะต่อมาชาร์ปคำถามมีอยู่ว่าเพนกวินสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและพบเจอได้แค่ขั้วโลกใต้เท่านั้นชื่อสายพันธุ์อะไร
รู้เหรอ
ต่อไปที่แบบคิงเพนกวินอะไรอย่างเงี้ย
คิงคิงเพนกวินไง
ผิดครับคือเพนกวินจักรพรรดิหรือ Emperor Penguin
เอ้าแต่ king ก็แปลว่าจักรพรรดิได้นะ
คิงเป็นแล้วราชา
อ๋อ Emperor
เพนกวินจักรพรรดิ
อ๋อเพนกวินจักรพรรดิ
นี่ อ่ะข้อนี้ชาร์ปก็ไม่ได้คะแนนรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของเกมสามวินาทีแล้วนะรอบนี้จะเป็นรอบยากสุดอ่ะ recap คะแนนก่อนดีกว่าตอนนี้ทีมมีห้าคะแนนและซอฟกับชาร์ปมีเท่ากันสามคะแนน
อืม
อืม
โอเค
ทีมตอบได้ทุกข้อเลยอ่ะ
เนี่ยนี่จะเป็นข้อสุดท้ายซึ่งทีมก็ไม่รู้จะตอบได้ไหมเดี๋ยวรอดู
ทำไมทีมเก่ง อืม
รอบนี้จะเปิดภาพให้ทีมตอบเปิดภาพแล้วตอบได้เลยคำถามคือภาพนี้เป็นแนวคิดทางคณิตศาสตร์ที่เรียกว่าอะไร
อ๋อ
โอ้ my god
พีทาโกรัสเหรอ
ถูกต้อง
ทำไมเราเราตอบคำถามวิทยาศาสตร์ไม่ใช่หรอทำไมเรามีคณิตศาสตร์อ่ะ
มันเป็นวิทยาศาสตร์ได้เหมือนกันเพราะมันต้องคำนวณ
ใช่
ไอ้คิดถึงเธอก็เป็นวิทยาศาสตร์ได้ ที่ฉันชอบเธอ
เป็นวิทย
เขายิงนอนหนูอะ
ฟิสิกส์ก็ นับเป็นฟิสิกส์ได้คิดถึงก็เป็นวิทยาศาสตร์ได้
ไม่ทันแล้ว
ทำไมเขาได้แต่ข้อง่ายอ่ะ
พี่ชาร์ปตอบได้เหรอ
ตอบได้ดิ sine cos tan cosec sec cot ไง
พานาคอตต้า
อ่ะทีมได้ไปหนึ่งคะแนนทีมเก็บเรียบเลยหกคะแนนเลือกมาถูกคนจริงๆเลย
โอ้ ยิ้มได้คน
เพนกวินจักรพรรดิก็ง่าย <laughs> ยากตรงไหน
เขาดู Discovery Channel นะไง นี่ไม่ได้ดู
ดูอะไรตอนเด็ก
เบลเบลดไง เนี่ยก็ฟิสิกส์เหมือนกัน
อ๋อนี่วิทยาศาสตร์เหมือนกัน
มันแรงหมุนเหมือนกันไง
มาที่ซอฟดีกว่าข้อสุดท้ายของเกมสามวินาทีของซอฟรอบนี้จะมีรูปให้ดูด้วยเหมือนกันของซอฟคำถามมีอยู่ว่าหุ่นจำลองสิ่งมีชีวิตตระกูลคนที่ตั้งอยู่ในองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติคนนั้นอ่ะเขาชื่อว่าป้าอะไร
ป้า
หมดเวลา
ป้า
เคยไปแค่สองครั้งแล้วไปตอนเด็กด้วยใครจะจำได้
ซอฟรู้ไหมไม่รู้
ป้าเพ็ญศรี
ป้า
ป้าพร
ไปอีท
ไม่มีใครรู้เลยเหรอ
ป้านบ
โอ้ลืมแล้ว
ป้านัท
คือจำหน้าคือจำหน้าป้าแกได้นะแต่ลืม
ใช่จำหน้าป้าได้แต่ลืมชื่อป้าอะ
เฉลยชื่อว่าป้าลูซี่
อ๋อป้าลูซี่โอ้ใช่ใช่ใช่จริงๆลูซี่อะโผล่มาในหนังเรื่อง Everything Everywhere All at Once ด้วย มันเป็นช็อตถ้าใครดูหนังอะมันจะมีช็อตที่นางเอกย้อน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 จนแบบเจอช็อตที่เป็นมนุษย์เป็นลิงอะเจอคนนึงนั่นแหละป้าลูซี่เห็นป้าสายหนัง
ข้อสุดท้ายของชาร์ป
อ่าฮะ
เกมสามวินาทีคำถามมีอยู่ว่าชื่อภาษาอังกฤษของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะที่จะพูดต่อไปนี้ชื่อว่าอะไร
ตอบช่วยด้วยมันดาวอีกแล้ว
จะพูดดาวเคราะห์ในระบบสุริยะเนี่ย
ในระบบสุริยะ
จะพูดเป็นภาษาไทยนะแต่ชาร์ปตอบเป็นภาษาอังกฤษดาวมฤตยู
ไม่ใช่
เนปจูนพลูโต
ไม่ใช่ผิด
เอ่อยูเรนัส
หมดเวลา
มฤตยู
มฤตยูใครวะ
อยู่ดีๆมันมี dialogue ในการ์ตูนเข้ามาดาวมฤตยูขุมทรัพย์ <laughs> Treasure Planet
คำตอบคือดาวยูเรนัส
ยูเรนัสลืมชื่อยูเรนัสไปเลยอ่ะยูเรนัสยังอยู่ในระบบสุริยะ
อยู่อยู่เขาอยู่เขาอยู่ก่อนพลูโตแต่พลูโตโดนถอดไปแล้วทำไมไม่ถามอะไรง่ายๆแบบเนี้ย
อยู่อยู่อยู่
ข้อนี้ชาร์ปไม่ได้คะแนน
รู้สึกว่ารอบนี้ยากจริงๆนะสองคนเนี้ย
โอ้ยากจริง
คำถามสองคนนี้ยากกว่านี้จริงๆนะ
อ่ะ
เราเป็นลูกป้า
ทีมหกคะแนน
ดูดี
ซอฟชาร์ปคนละสามคะแนน
เห็นทีเราต้องไปอพวชใหม่แล้วนะเนี่ย
เออใช่เราต้องเราไม่ต้องไปอพเราไปเนี่ย ScIAMMetaMuseum เนี่ย
เออ
เมตาเวิร์สเข้าไปท่องเลยท่องพิพิธภัณฑ์เสมือนจริงเนี่ย
มันไม่ไหวแล้วรอบ
ความรู้แน่นอน
รอบหน้าเล่นใหม่เลยรอบหน้าเอาใหม่เลย
เอาใหม่เลย
จะสู้เลย
อ่า
มาใหม่ด้วยนะ
แล้วเขาเขาบิดมือรอแล้วเนี่ย นี่จบแล้วเหรอ
ยังอันนี้คือเกมที่หนึ่งต่อมาจะเป็น
อ๋อด่านหนึ่งด่านหนึ่ง
ต่อมาจะเป็นรอบที่สอง รอบที่สองจะเป็นเกมตอบคำถามวิทยาศาสตร์ข้อละสามคะแนน
โอ้ยเมื่อกี้ข้อละหนึ่งอย่างขนาดนี้แล้วข้อละสามเขาไม่ให้เราถอดรหัสสูตรฟิสิกส์เลยเหรอวะเนี่ย
ข้อที่หนึ่งข้อนี้จะมี choice ให้
โอเค
ก็ถ้าเกิดอ่านโจทย์เสร็จเดี๋ยวจะให้ดู choice พอดู choice เสร็จปุ๊บแย่งตกตอบได้เลย
โอเค
เกมตอบคำถามวิทยาศาสตร์ข้อที่หนึ่งคำถามมีอยู่ว่าสัตว์ทุกชนิดในข้อใดต่อไปนี้สามารถพบได้ในพื้นที่ทะเลทรายเท่านั้นจะต้องเป็นทุกตัวเลยนะที่อยู่ในพื้นที่ทะเลทรายเท่านั้นเบิก choice อ่ะทีม A B หรือ C
เฮ้ยอย่าคิดนานดิ
เฮ้ยคิดโกง
เฮ้ย
อ่ะคิดนานคิดนาน
ตอบ
บี
B ก็เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
อ้าวเขาถูกเฉยเลย
เอ้า
ทำไมอ่ะจริงเหรอ
ก็ทั้งสามตัวนี้อยู่ในพื้นที่ทะเลทรายทั้งหมดเลย
จริงเหรอกาเซลก็อยู่เหรอ
ใช่ ใช่อยู่
กาเซลซาเกลก้านะ
อย่างอันเนี้ยอูฐอยู่ในทะเลทรายก็จริงแต่ว่าแมวไม่อยู่ไง
แมวทะเลทรายไง
แมวแมวทะเลทรายไง
แมวเฉยๆแมวบ้าน
นั่นแค่นกกระจอกเทศในเมือง
ข้อนี้ทีมได้ไปสามคะแนน
โอ้
โอ้ยเขาไปไกลแล้วอ่ะ
ตอบ คนตอบยังไม่มั่นใจเลยว่าถูก
ข้อนี้ซอฟชาร์ปทีมต้องแย่งคะแนนกันดีๆนะ
แย่งตลอดนะไม่เห็นความตั้งใจเลยนี่คือจริงๆที่แย่งอยู่นะเนี่ยนะ
ข้อนี้ต้องทวงคะแนนกลับมา
โอเค
ข้อนี้ไม่มี choice นะจงตอบชื่อเฉดสีของสิ่งที่จะได้เห็นในรูปเนี่ยต่อไปนี้ให้ถูกต้องเปิดรูป
ฮะ
เอาสีไหนสีใคร อ๋อ
โอ้ ใช่หรือเปล่านะ
ชาร์ปตบแล้วตอบเลยอย่าอย่าดึงเชง
International Orange
International Orange เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
โอ้ยอย่าตบเราแรงเราเจ็บ
โอ้ยขอโทษ
เราเจ็บใจมาก
โอ้โหตกไปสะเทือนถึงใจเลยอะ
สะเทือนถึงใจเลยตอนนี้ชาร์ปได้ไปสามคะแนนเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยพี่ทีมได้เก้าเรายังอยู่ที่สามคะแนนแล้วชาร์ปไปหกคะแนนแล้วนะคะ
แล้วทำไมซอฟถึงรู้ทำไมซอฟถึงรู้
เอ
ซอฟก็รู้เหรอข้อนี้
ข้อสอบท่องโลกก็พาไปไง อี พี หนึ่งเที่ยวญี่ปุ่น อี พี แรกเลยไปดูกันได้นะคะ
ทีมรู้ไหมทีม
รายการเที่ยวแล้วไม่รู้สนุกมากเลย
ข้อต่อมาราชบัณฑิตยสภาบัญญัติคำว่า Metaverse ในชื่อภาษาไทยว่าอะไร ข้อนี้มี choice ให้ choice ที่หนึ่งโลกเสมือนจริงทวิโลกาจักรวาลนิรมิตพหุจักรวาล
ซอฟ
โลกาภิวัตน์
จักรวาลเนี่ยละเดี๋ยวดันยังงงเลยช้อยสามมั้งขอ
ช้อยสามคือจักรวาลนิรมิต
ใช่อันนั้นแหละ
จักรวาลนฤมิตเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ใช่ ได้แล้วอีกสามคะแนนแล้วนะ
ซอฟรู้ได้ไงอ่ะ
อี อีเพราะเราตามข่าวไง
อ่ะข้อนี้คล้ายๆกันมี choice ให้คำถามมีอยู่ว่าดาวศุกร์มีปรากฏการณ์ที่คล้ายกับโลกคือปรากฏการณ์ใด
ฝนตกแน่ๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะอ่าน choice รอบเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่ายังอ่าน choice ไม่จบแล้วมั่นใจว่ารู้แล้วอ่ะตบก่อนเลยไม่ต้องรอ
ตกได้เลย
choice ที่หนึ่งปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงปรากฏการณ์เรือนกระจกปรากฏการณ์จันทรุปราคาปรากฏการณ์สึนามิปรากฏการณ์สุริยุปราคาหกปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรม
น้ำขึ้นน้ำลง
ตอบน้ำขึ้นน้ำลงปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงเป็นคำตอบที่ ถ้าช้าผิดซอฟทีมกับซอฟตบได้เลยนะน้ำขึ้นน้ำลงเป็นคำตอบที่ผิด
สุริยุปราคาค่ะ
สุริยุปราคาเป็นคำตอบที่ผิด
พายุสุริยะ
พายุสุริยะ
พายุสุริยะ <laughs> ผิด
อันนี้โดนทั้งจักรวาลด้วย
ตอนนี้มันเหลือจันทรุปราคา
เหลือปรากฏการณ์เรือนกระจกปรากฏการณ์จันทรุปราคาปรากฏการณ์สึนามิข้างขึ้นข้างแรม
แล้วก็ข้างขึ้น
โอเค
ตอบได้เลยไหม
ตอบได้เลย
สึนามิ
เอ้ยซอฟอย่าดิ
ตัดช้อยให้
ก็คือดาวศุกร์มีปรากฏการณ์
เฉลยเร็วๆ
เดียวกันทีมตอบสึนามิ
เออนั่นแหละ
ดาวศุกร์
ตัดช้อยให้
เฉลยเร็วๆ
ที่เป็นดาวกลุ่มแก๊สอะนะ
เออ
โอ๊ย
โอ้ย
เป็นคำตอบที่ผิด
เรากดก่อนเรากดก่อน
อ่ะซอฟตอบ
เรือนกระจก
ทำไมตอบเรือนกระจก
ผิดแน่ผิดแน่ ผิดแน่
เรือนกระจกเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ถ้าจะตอบอะไร เอ แบก เปล่า เอ แบก ก็มีเรือนกระจก
จะตอบเรือนกระจก
ทำไมจะตอบเรือนกระจกอ่ะ
มันมีช้อยเดียวที่น่าสนใจ
เอาเราช้อยข้างขึ้นข้างแรมสึนามิไม่เอา
เราไม่รู้ว่าเขามีดวงจันทร์ไหมไง
จะบอกว่านั่นก็คือ keyword เลยก็คือดาวศุกร์ไม่มีดาวบริวารฉะนั้นตัดน้ำขึ้นน้ำลงจันทรุปราคาสุริยุปราคาเนี่ยตัดไปได้ปัดได้ทั้งแทบทั้งหมดเลย
อ๋อ อ๋อมันเป็นอย่างนี้เอาจริงๆพี่ชาร์ปก็ฉลาดวิทยาศาสตร์นี่นะ แต่ไม่ได้คะแนนแหละ เฮ้ยตอนนี้เราได้เก้าคะแนนเท่าทีมแล้ว
ใช่
ว้าว
ตอนนี้ทีมกับซอฟเก้าคะแนนแล้วก็ชาร์ปหกคะแนน ข้อสุดท้ายเนี่ยยากสุดบอกเลยว่าคุ้มค่า
อืม
ข้อนี้อาจจะต้องใช้กระดานด้วยบอกเลยอาจจะต้องใช้กระดาน
อันนี้เราลบไม่ได้จริงๆนี่
โอ้โหย
จัดมา ข้อนี้มูลค่าสี่คะแนนข้อนี้ไม่ต้องแยกกันตอบข้อนี้จะให้ตอบทั้งสามคนเลยฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ได้สี่คะแนนนี้จะดูว่าใครจะถูก
แล้วเราคนได้แล้วเล่นไปเพื่ออะไร
มันไม่ได้ง่ายนะข้อนี้
อ๋อไม่ใช่จะง่าย
เพราะว่าจะต้องถูกแบบถูกทุกข้อเลย
อ่า
อ๋อข้อใหญ่เหรอ
ใช่เป็นข้อใหญ่ถ้าผิดแค่จุดเดียวก็ถือว่าผิดเลยคำถามมีอยู่ว่าจงเรียงลำดับดาวเคราะห์ในระบบสุริยะทั้งหมดให้ถูกต้อง
เรียงลำดับดาวเคราะห์
ใช่เริ่มเนี่ยเริ่มเขียนได้เลยเนี่ยซ้อมทุกคนเข้าไปแล้ว
เราไม่รู้เลยว่ามี กี่ดวงอะ แล้วมีดาวน้องใหม่มาด้วยอะ
เอาแค่อัปเดตก่อนล่าสุดยังไม่มีน้องใหม่
ยังไม่มีน้องใหม่
ใช่
เราไม่
ภาษาไทยก็ได้มา
เราไม่เป็นเรื่องดาราศาสตร์อะ
ยากจัง
ความรู้เรื่องดาวระบบสุริยะเนี่ยสามารถศึกษาได้ในอพช ScIAMMetaMuseum
ดวงจันทร์อยู่ในนั้นไหม
ไม่เกี่ยวดวงจันทร์ไม่ต้องซอฟดวงจันทร์ไม่ต้อง
สอบ เฮ้ย
เฮ้ยเราลืมชื่อดาวไปดวงนึงอะเซเลอร์มูนมีอะไรบ้างอะ
อ่ะนับสามเปิดพร้อมกันเดี๋ยวจะไล่คำตอบทีละข้อเลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเปิด
เจนเจน
โอ้สอบวาดรูปด้วย
โอ้มีดาวพุธเออไม่มีวันพุธได้ยังไงพุธ
โอเค จะจะไล่ตั้งแต่อันดาวที่หนึ่งเลยนะ
<laughs> ไล่ตั้งแต่ท้ายได้ไหม
ไล่จากอันอันที่หนึ่งคือใกล้พระอาทิตย์หรือที่ไกลพระอาทิตย์
ใช่ ใกล้พระอาทิตย์ที่สุดใกล้พระอาทิตย์นับเป็นหนึ่งเริ่มนะ
ใกล้พระอาทิตย์ที่สุด
<laughs> ไม่อยากฟังหรอก
เริ่มจากหนึ่งดาวพุธ
เอ้พุทธมีพุทธ
จบ จบแล้วเอ้ยเขาถูกด้วยอะ
ซอฟเริ่มจากอะไรอ่ะ
ยูเรนัส
ซ้อมเริ่มจากยูเรนัสเลยเหรอ ดาวที่ชื่อยากที่สุดนั่นมาอยู่ข้างหน้าเลยเหรอ
มีเหตุผล
อ่ะเหตุผล
ก็มันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ไง
ยูเรนัสอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์แล้ว
ก็ดาวมฤตยูไงอยู่ใกล้พระอาทิตย์มันก็ อยู่ใกล้พระอาทิตย์มันก็อันตรายไง
อ๋ออย่ามาเล่นกับไฟ
ใช่ใช่พออยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มันก็เลยแบบอันตรายไง
ดวงที่สองดาวศุกร์
เฮ้ยเนปจูน
ซอฟเนปจูนเลยเหรอ
ดาว
ซอฟเรียงหลังมาหน้าปะเนี่ยเนปจูนกับยูเรนัสอยู่หลังสุดเลยนะ
ซอฟเธอเธอกวนมือปริศนาปะเนี่ยซอฟ
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ยังไงขอเหตุผล
ยังจะอยากฟังเหตุผลอีกเหรอ
อยากฟังมันสนุกดี
บอกก่อนเรายังไม่มั่นใจว่าโลกอะลำดับที่เท่าไหร่แต่เราคุ้นๆว่าโลกอะอยู่แบบไม่ได้ค่อนไปใกล้พระอาทิตย์มากเพราะว่า
อ๋อโลกอยู่ค่อนพระอาทิตย์มากๆ อ่ะอันดับสามโลก
อ่าผิดตรงนี้เนี่ยแหละ
โอ้อันดับสามโลกเหรอ
เออแล้วก็เนี่ยสับสนระหว่างศุกร์กับอังคารเนี่ยไม่จำไม่ได้ว่าไหนมาก่อนมาหลัง
โลกแล้วก็เป็นดาวอังคาร
ต้องเป็นโลกแล้วก็เป็นอังคาร
ดาวพฤหัส
พฤหัสเสาร์
ดาวเสาร์ยูเรนัสแล้วก็เนปจูน
ยูเรนัสเนปจูนไอ้ผ่านเดียวเอง
เฮ้ยชาร์ปใกล้เคียงโอ้มีดาวเสาร์ด้วยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ พฤหัสแล้วเสาร์สลับแค่ศุกร์กับอังคาร
ทำไมพวกเขารู้อ่ะ
ของซอฟเหมือนสลับหน้าหลังเลยใช่ไหมอังคารไปอยู่หลังสุดใช่ไหมซอฟ
เราเป็น multiverse แก
อ่ะข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนเลยอ่ะตอนนี้ชาร์ปหกคะแนนทีมกับซอฟคนละเก้าคะแนนชนะทั้งคู่เลย
เย้ เราชนะเหมือนกันเลย ภูมิใจมาก โอ้ยวิทยาศาสตร์เต็มไปด้วยพื้นที่ที่เราเรียนรู้ได้เสมอ
ใช่
นะคะความรู้วิทยาศาสตร์หลากหลายมากที่เราอาจจะเคยรู้หรือเราไม่มั่นใจนะคะแต่แน่นอนว่าเราสามารถกลับไปทบทวนหรือไป
มี
exploring นะคะจักรวาลความรู้วิทยาศาสตร์อีกมากมายผ่าน ScIAMMetaMuseum ScIAMMetaMuseum พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์บนระบบ Metaverse ในรูปแบบโลกเสมือนจริง สร้างโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช เพื่อให้การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ใกล้ตัวและก็เข้าถึงง่ายมากยิ่งขึ้น มีห้องกิจกรรมจำนวน สิบเจ็ด ห้อง แยกเป็นโซนต่างๆ และในแต่ละโซนจะให้ทำภารกิจที่กำหนดมาให้ มีแทรกสื่อการเรียนรู้ที่เป็นรูปแบบคลิปวิดีโอกับรูปภาพ สามารถเล่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้ได้ทุกระบบ พี ซี Android และ iOS สามารถกดดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ที่ใส่ไว้ได้เลยค่ะ หรือถ้าใครจะเป็นสายเล่นในโทรศัพท์หรือแท็ เล็ตก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยจ้า และนี่ก็คือรายการอะไรก็รู้มั้งนะคะเออหรือจะเป็นอะไรก็รู้เนอะ ให้ทุกคนโหวตกันดีกว่าว่ารายการใหม่ชื่ออะไรดี รู้มั้งหรือรู้เนอะนะคะแต่ที่รู้รู้แน่ๆเลยเนี่ยสำหรับ ScIAMMetaMuseum นะคะก็สามารถเล่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะคะจะใน พี ซี บนคอมก็ได้นะคะหรือว่าในระบบปฏิบัติการ Android iOS ก็สามารถเช่นกันไปโหลดได้นะคะเดี๋ยวยังไงเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปหรือถ้าใครอยากจะเล่นในสมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือหรือบน iPad Tablet เนี่ยก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code บนคลิปนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวขึ้น คิว อาร์ Code ไปให้นะจ๊ะ เอาล่ะวันนี้สนุกมากเลยมีหลายเรื่องที่เราคิดว่าเรารู้แต่เราก็ไม่รู้หลายเรื่องที่เราคิดว่าเราไม่รู้เอ้ารู้เฉยเลยก็มีเหมือนกันนะคะ support รายการแล้วก็ช่องได้ง่ายๆนะคะเพียงแค่กด sub ช่องซอฟปอมอ่าสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา ย รอบต่อไปรู้เรื่องอะไรดี